อืม โอ้ยผู้สาวกินอะไรกินก่อย <laughs> เป็นยังไง
สุดยอด
สุดยอด
ดูดนิ้วพ่อ
อืมจำพี่น้อง
หายหลังพี่น้อง
ไม่ขึ้นตอนนี้บ่ไม่นี่
โอ้ยบ่ได้เออ <laughs> สุดยอดอีหลี
อิหยัง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนคือเก่าครับผม อ่ามื้อนี้นะครับ มาว่าสิไปไปหาหมู่นะครับอยู่ที่บูนนะครับผม อ่าทางผ่านพอดีผ่านไอ้ทุ่งนาที่จอนนี่มือปราบเพิ่นนะครับ ก็เลยแวะมานะครับ เยี่ยมชมนะครับผมมาสักการะ ปู่ย่าเพิ่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับมื้อนี้ ว่าเพิ่นมีหยังแหน่นะครับ ครับ มีลิงหน่อยนํพี่น้อง ลิงหน่อยนะครับ กินหยังน้อเนี่ย กินหมกถั่ว ไปทางเด้อ ทานกาแฟท่าน บริเวณทุ่งนาเพิ่นนะครับ พี่จอนนี่มือปราบ เดี๋ยวตรงนี้สิเป็นหม่องร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวสิย่างไปซื้อกาแฟนำเพิ่น ฮะ เห็นอยู่ มาซื้อหยังครับวันนี้มาเข้าห้องน้ำซื่อๆ
นั่นแหละค่ะนี่เลย
เถียงนาเพิ่นพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับเขา เพิ่นกระไถพรวนใหม่เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ มีคิงข้องไงนะครับเห็นอยู่ไกลๆเพิ่นพี่น้องเห็นบ่ เอาอย่างน้อท่าน นี่เพิ่นโทรไปดอกพี่น้อง นั่งทาก่อน สั่งชามะนาวไว้แล้วครับ เดี๋ยวนั่งทาก่อนนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ กำลังเย็นครับพี่น้องลมหนาวว่อยๆนะครับ บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่คนอาจจะยังบ่หลายนะครับ ใช่ เออ โอ้มีชิงสายนั่งน้ำครับ โอเค นะครับบนศึกษาเออ บนศึกษาเรียนก็ได้ครับ ระวังรอกาแฟ เอาก็มีเส้นอันนี้อยู่ข้างหน้ากำลังสิมานี่
ทับตาย
เอากำลังกระพริบเนาะ
มันก็ออกติด ไป
มาออกแล้วเนาะ ครับพี่น้องบางทีเพิ่นก็เฮ็ดได้สุดยอดครับอลังการอีหลีครับพี่น้อง นี่สิให้เบิ่งกันนี่เด้อ นี่ครับ เขาเอิ้นหยังนี่ เขาเอิ้น เกิงสิงโตบ่ น่าสิเป็นสิงโตนะครับถือปืนนะครับ สิงโตมือปราบ สุดยอดอีหลีครับเพิ่นได้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสุดอีหลีพี่น้อง มาแวะเบิ่งนะครับ อ่ะพี่น้องใครอยากมาแวะเบิ่งก็ลองมาแวะเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมก็สิไปหาหมู่นะครับมื้อนี้สิไปกินข้าวเช้านำเพิ่นนะครับ ซอยจุเพิ่นว่าซอยจุเพิ่นถ่ายอยู่ ฝากติดตามด้วยครับพี่น้องคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีอีกรอบครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับ คือ มายามหมู่นะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นไอ้ฟาร์มเป็นสวนเป็นเกษตรนะครับ เลี้ยงปลาปลูกกล้วย ปลูกอ่า มะพร้าวนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างย่างเบิ่งก่อนนะครับ ผม นี่ครับผม วันนี้เพิ่นก็เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาปลูกกล้วยครับปลูกกล้วยขายหนอขายเครือ โอ้ปลาหลายแห่งพี่น้องเริ่มสิใหญ่แล้วล่ะคือ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่มอีกนะครับยกล่องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งยกล่องปลูกกล้วยอีกนะครับ
ได้ความคิดใหม่ละปลูกกล้วยขายหนอ
เจ้าของให้เพิ่น ฮะ
ปลูกกล้วยขายหนอ
นี่ก็ปลูกกล้วยขายหนอนะครับ ยกล่อง ปลูกใส่ให้หน้าเลยบ่
หน้าเลย เมื่อน้ำคลองมากก็เอาน้ำคลองเขา
สิบ่ท่วมบ่ล่ะ
แต่ก็
น้ำสิบ่ท่วมบ่ว่าซั่นดอก
ท่วมอยู่บ่
แรกแล้วเนาะ
ท่วมก็บ่ตายเลยล่ะ บ่ย่านชื้นเลยกล้วย
แม่นบ่ ขอบนี่ปลูกอยู่บ่ขอบนี่
ปลูก
ปลูกเบิดบ่
ไก่น้อยได้ไก่ไก่เตี้ยบ่แม่นไก่อ้วน
สวัสดีครับพี่น้อง เนี่ยงามมากเลยครับพี่น้องนี่ ซอยจุนะครับ อย่างเนี้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ
ทำการละตัวนี้
ทำการตัวเนาะ ซอยอย่างใดนี่
โอ้เราคือเอาเนื้อสันมาให้วะคือบ่เอาเนื้อขาวะ สร้างเนื้อขาคักๆเด้
ใส่เนื้อขาได้เนื้อสันบ่
อืม
ก็งามอยู่ เบิ่งเนื้อติล่ะ นี่ เนื้องามอยู่ ใส่ได้ได้ละบาดนี้ มาเลยเว้ย ฮะ
ไอ้เนี่ยมันเก็บเงินบ่ได้เลย
โมโหน้ำมันดิ
บอกว่าเก็บรับเฉพาะเงินสด นะ
มันก็บอกไปฉันแล้ว จะแม่นพวกในบ้านน่ะมันจ๊ะ
เอาไอ้ คนมันอยู่แม่ใส่ไป ไอ้คนยังไง
ในรถ โอ้ เสียดีแม็กกันมากเลยพี่น้อง
ไล่สดบ่
ว้าย
ป้า
หมดเมื่อไหร่ต้นก่อนไก่
มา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 
มาหยัง
ซอยเนี่ยสู้กินหน่อยนี่
เฮ็ดกระเทียม
ฮะ
กูงงนะมึงกูเลยไปบอกว่ามันกระเทียมมันเป็นหยัง
ยังกระเทียม
กูงงนะมึงว่ามึงอิหยังกระเทียมกระเทียมกูงง เขาเป็นติ๊กต็อกกระเทียมเต็มอยู่บัดนี้
ว้าย
มันเบิดอยู่ไอ้สามหัวหมดกระเทียม
เจ้า พูดแล้วเนาะ มาเดียวหั่นล่ะ
หมูโทรมาว่ากำลังออกมา
มันก็มาบ่
มาอยู่
เดี๋ยวมามา เฮ็ดหยังแน่นี่
ฮะ
เฮ็ดหยังแน่ก้อยอยู่บ่
บ่ฮู้นำแล้ว โอนเงินไม่ปัญหาร้อยวันมาบอกว่าไปหาหมูหน่อยมันได้บ่ บอกมาแต่พี่เอก็ไปเอามาแต่บ้าน ไอ้มันนั่นก่อน
อยู่ไส
บ้านน้ำตัง หมูหลายๆ
อืม เฮ็ดหยังแน่นี่
ลาบกับจับตัวสิจังได๋ซั่น
เราก็จำ
ที่ได้ล่างบ่ละเอีย
ห่วย มันเป่าออกอยู่บ่
ใส่
ลองเป่าเบิ่งหรอบ่
นี่บ่
เออ
ทอทองแดงบ่
เออ
ออกก่อนเนาะ
เป่าออกแน่เด้อ
กับ เป่าที่มันเป่าแต่อันนี้มันอันนั้นนะมันเป็นอันนั้นเออตะกั่วออก
อ้วนบ่
ใช่ล่ะพอทำเมีย
แต่งาออกงาออกเลย
เห็นแล้วอยู่นี่ไง
มาไปแนะนำเลยสิ โอ้เปิดคลินิกตัวนี้มีคนใช้คลินิกตัวนี้
ที่นี้ก็เนาะ
ใครจะเป็นหมอ
สาขาอ่างศิลาติจักสิบ่
สาขาอังกฤษบ่
เออเดี๋ยวก่อนนับแต่ เอาเสียบพอหรือเสียบแห้ง
มันบ่มี
เสียบพอประมาณเนาะ
มันแห้งแล้วพอประมาณ
เสียบโคตรไรมันเสียบโคตร ตักไปเก็บมาของเสาร์ทีโอ้
เป็นไง
มัน มันบ่ได้ฉีดยา
บัวพักเบียวมีบ่
บ่ใส่นะ
บ่ต้องใส่บ่
ไหน
คิ้วบ่ให้จังได๋ มันแม่นซี่ อ่ะเรื่องสิลองเบิ่ง มันต้องดับเบิลเด้
มักหลาบมาตรงนี้เนาะ
อืม ใช่ไหมบ่ หน่อยบ่
พอได้เอาหลาบทำ
อืม อืม อืม
เจ้าเด้
บ่เป็นหา
โรงเรียน
โอ้ทับทิมกรอบบ่ไปโรงเรียน
โอ้ลืมเอาเก้าอี้มาผาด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 
คือบอกมา
เก้าอี้สนามลืมเอาขึ้นรถน่ะ
นางพญานาค
เอ้าบอกว่ามึงแค่จะมึงทายถอดสดบอกนางพญานาค
ฮะ
จูเนี่ยจะข้ามหมด
นี่เนาะครับ
บอมากินครับเอาเนื้อ
อืม
งานสิง วิดีโอให้นายจักช็อต ไปที่ดูพันตับ
หืม หอยหลายหลาย
อ้ายไหน วิดีโอให้กูเนี่ย
ไม่หาน้ำกินบ่
เอามาเอามาถือให้ก่อน หัวหัวอยู่
เอียงวะ
ยืนนี่เดี๋ยวนี่นี่หันหน้ามา บอเอาบอกมอดเอาข่อยผู้เดียวอย่าเอาบอกมอด อย่าเห็นแขนบอกมอดบอเอาบอกมอดยังวะ
โอ้ย
โอ้ย
เห็นแหน่จังหน่อยเข้ากล้องนำนี่
มันคือโอ้ยแห้งแท้
เนาะ
เดี๋ยวฝ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าเอาวิดีโอ
วิดีโอ บ่กินง่ายดอกกูว่า
เอาเอาหนึ่งสองเอาเห็นบอกมอดนั่นก็ได้
เอา
หนึ่งสองเออ หนึ่งสอง
เอาน้ำมากิน
เอาแล้วจะสิเว่าเฮ็ดหยังอย่าเว่าที่หลังหัว
เอาสันขอโทษ
เอามา
เอาเริ่ม
หนึ่งสอง
โอ้เอาละ
เขาเอิ้นว่าหยังเกาะกูด
ยังวันตอมเนื้อพุ่น
อ่า
เขาเอิ้นหยังหาขี้เดียว
ปลาขี้ริ้ว
หาขี้เดียวมันมีตับพันตับบ่เป็นบ่กินตับกินตับบ่เป็น
ยังบอกว่านี่
เอาบักหมกมากล้องกูถ่ายวิดีโอ
ยังบ่ได้นุ่งสูงในได้อยู่นี่
นั่นบ่
เดี๋ยวน้ำมากินไปครับ
ใจเย็น
นี่ว่าแก้วเป็กกัน
อีหยังนี่
แก้วเป็กที่นี่
เอียคือจะขี้เดียแต่เกี่ยวเปก
อ่ะพี่น้อง อืม
เบิดหลายขวดแล้วเด้อหย่อนมันนี่ เอาก่อนก็ได้
ไม่เอาไหมเอาเฮ็ดได้ดีค่ะเนี่ย
บอกหอยมันเป็นหอยยังไงน้ำลอยอยู่นะ
ซุ่มลอยบ่ห้อยตาย ซุ่มอยู่ในน้ำบ่ห้อยเป็น
เอาไอ้นายไอ้นายระบบกดบันทึกวิดีโอ
อืม เติมแบรนด์
แบน
แบรนด์สีขาว
แบนยังสีขาว
อืม
หากกล้วยสกัด
แก่ข้าว อืม มีฟืนมีไฟอยู่บ่แถวนี้
บ่
นะ
บ่
กงแก๊สก็บ่มีบ่
มีอยู่แก
เอาไงเอาไหมเฮ็ดดีๆนะ
ลวกบ่
อืม
ที่ละ
พวกนั้นวะ
ลวกบ่
บ่
ได้อยู่
เอาเดี๋ยวอยู่นี่เอาเห็นบักเอาเห็นบักกระเหลือนั่น
ลาบที่ละ
อาบเลย
อืมกินกันมาทุกคนนั่น
เนี่ย มา
เอาเริ่มมาก่อน
เอาละ
เนื้อลาบ มาเพชรหรือมาบ่เคยใส่อันนี้ แนวคนอยู่บ่ มีคนอยู่บ่
นี่เด็คนก็ยืนอยู่นี่เด็
โอ้ยนี่โอ้ย จะมาพริก จะไรอยู่บ่พริก
กดฮะ กด
มันจะใช้มันเพชรใช้ได้ของพิง
ไม่โอ้ยข้าแต่ถ่ายรูปติ
จุจุจุ
ข้าแต่ถ่ายรูปอยู่หั่นติ
พันดิล่ะ พันล่ำพันล่ำเอาไผ่เราเอาหยอดสลัดยังไงเข้าไป
บ่ได้กินดอก
เอาครัว
เอาก็กินบ่ได้ว่าดิ
เอาครัวนี้ใส่ได้พิษดูบ่
ใส่ได้แสบหลาย
มันเป็นผงชูรส
เป็นแต่นอนเว้นบ่ว่าลา
นอนก็นอนกันเนาะ
มองนอนเว้นเนาะ
ใส่ละแนวแก่ข้าว อืม
กินได้บ่ล่ะหมูน้อย มันสายอยู่บ่ผม
มีเหนือสิกินหมูมันเป็นยังไงก็ยอนเนี่ย
มันเป็นหยัง ไม่แต่เฮ็ดเวียกได้อยู่นี่สิเฮ็ดจั่งใดเอาดูเอาแต่เช้าอยู่สวนกล้วยก็ไปเบิ่งเขาไถนาตามสิมานี่
รูดบัตรแล้วบ่
ใส่เกลือจักหน่อย
บ่รับรองเวลาเอา
ที่รับรองเวลา
อืม คุณผู้รับรองเวลาอยู่ในเรือนพุ่น
ยังบ่ฟื้นบ่
นั่งได้อยู่บ่เนี่ย
พ่อเพิ่นมาใส่ซั่น
บ่ แม่พุ่นไสเกาะ
พ่อวะ
พ่อเลาก็อยู่หั้นล่ะเลาธุระเลาอยู่
เอาแม่บ่นั่งขั้วปลาอยู่นี่
อืม
บอกว่าสิบ่กินเลย
บ่ฮอดยามมัน เขาเข้าไปกินกับลาบพู้น
มึงบ่กินเครื่องในแต่มึงบัดกินแต่กินเนาะ
นี่ข้อยซิม
ใช่
เอาเหรอ
หึ ยังก่อน
มึงบ่กินเครื่องใน
ใครไปกินข้างใน
เดี๋ยวมึงไม่กิน
เอาบอกบอกตะเหลือง
บ่กินเครื่องใน
หมายถึงว่าบ่กินข้างในไก่แม่นบอก
บ่บ่กินคนข้างใน
ฮะ
บ่กินคนข้างใน นี่คนพิบูล
แม่นบ่ มันขึ้นมาดินตัว
ว้าย <coughs> คันบ่อยากเปลี่ยนแปลงก็ว่าสิเอาเมียให้ดาบเลย
เอาและบ่เนี่ย
อืม ได้มื้อได้เว็นกันเลย
มาบ่บอกแต่เดียวจะได้มาแต่เดียวใส่
เอาก็สิเอาสไปในเช้าขี้คร้านหานะ
มันท้องใหญ่มันก็จะเอาบ่จักแล้ว
ไม่ได้ล่ะคือว่า
มันแม่นหรอบ่มาในลูกถามข่าวอยู่
อืม
เดือนนี้บ่มาก็ไปทางเขาได้เอื่อยว่าซั่น
ดูสิจะเหนื่อยท้อง
อืม ปกติมาวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
มึงบ่คุ้มสมบ่จอย มึงบ่คุ้มอยู่แล้วมันบ่คุ้มเฮ็ดจังได๋สั่น
ฝรั่งนอกกล้วยมันเป็นจั่งใด
แม่นบ่แม่น
อืม ของแท้
เอาเหรอ เหลือมันแบบ
เติมแบนยังหน่อย
แล้วเหลือไม่ใส่หรอ
ไม่กวนนะ
อ๋อไม่กวน
กวนรับ
คือบอกมันหาถุงมาใส่ขยะ
หืม
หาถุงมาใส่ขยะ ใส่ในกวด อ่ะบักหมูก็นานมากเลย
อ่ะจะข้ามเบื่อ โอ้ยผู้สาวกินอะไรกินก่อย <laughs> เป็นยังไง
สุดยอด
สุดยอด
หลุดนิ้วพ่อ
จำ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 จะข้ามดูนี่
จู่ๆบอก
จุจุ
ไปแนวพัน
อ๋อมีดอก ฮะผมบดถึงบัน จำพี่น้อง
หายหลังพี่น้อง
ไม่ขึ้นตอนนี้ว่าไม่นี่
โอ้ยบ่ได้เออ <laughs> สุดยอดอีหลี
เนี่ย
สาวกินจุ
เราขายเราขาย
สาวกินจุ
ชิมก้อย อืม อืม
น้ำพุก็มีได้อ่ะ
เด่นบ่เอาไปเล่น
สะอาด
น้ำสะอาดได้น้ำบาดาลนั่น
เอาจังได๋ เอา เอาละ
โทรหาหมูหมูบ่รับบ่ หมูเดี่ยว
กินบ้าง สิเป็นยังไง
ไม่รู้จักทางเลยบ่
เป็นยังไง ครับครับได้ได้อยู่เนาะครับ
เอาไปผุนแม่เอาเธอไปหาดาวผุนไปกินนั่นมอมีเลือดเอาไปผุน เริ่ม
ไอ้ซิมเลยนี่ โอเค
ไอ้นายจะบ้านในกินเหล่าจะจะเฝ้ากินเหล่าทู่
อืม
แบบ
ง่ายในที่นี่เปิดทาง ว้ายหันนี่ไปใส่ก็ยัดเป็นยังไง
ไปดูเบอร์อืม ครับตัวเนาะ
ไอ้ระบ่เอาลองเบิ่ง เป็นยังไง
อืม
โอ้ นี่อย่างเดียวเลย เอามาครับ
บาง ที่ดวง
หลังร้อยอ่ะ
ต้องกินเบียนไปนำเนี่ย กินเบียนไปนำเพราะว่าเสริมไอ้ เสริมสุขภาพ
บ่รับเลยเป็น
ยามันมันสิมาเองมันดอก
มาม่ามันสิโทรหาดอก
อืม
อืม
ลงจากคนหลายคน
ห่วยสันเขาสิเป็นนายก
สามกว่าปีแล้ววะ บ่ถือโตหรอก
พี่เขาได้ครับ
พี่วัน มันพี่เป็นนายกไปบอกมาคราวเดียว
ถ้าข่อยบ่เอิ้นมาแล้วก็ถือตัวแล้วเนาะก็มาไงข่อยเอิ้นมาครับ ข่อยก็แนะนำเด้ว่าอ้ายข่อยมาเล่นนำแล้วก็จึงบ่ถือตัว
อืม
เราน่ามาจกสาฮะลูกน้องเราเนี่ย
ยายติ๊กเบิดแปดล้านแต่ได้เงินค่าเฮ็ดพวกโครงการไอ้ไฟพวกยูโรเวน ก่อนที่เราจะออก หกสิบล้าน
เราเป็นหยังตะกี้
เราเป็นนายกนี่แหละ
ทำไมก่อนนี่บ่
อืมเป็นนายกแปดปี เรามาถิ่มวงการเมือง
เอาคือบ่เอาไปให้แม่เฒ่าแล้วบ่กินบ่กูดเรื่อง
คือผู้ ผัวเราอยู่
ผมมากินดิบ
ผัวเราเป็นลูกน้องพวกทีมงานพรชัย ให้อาหารเราเห็นอย่างนี้นอนบ่มัน ปกติว่า
นอนเว้นอยู่บ่เดี๋ยว
เรากินเหล้าเนาะ
แต่ลูกไผ่อายสรุปว่าไง ผมมาเบิ่งหน้าเบิ่งตาอยู่บ่นี่หรือจะเอาอีตรงมาจัดการ
ถ้าเพิ่มกรอบบ่ไปโรงเรียนเนาะ
ทับทิมกรอบ
อืม
เอาไปโรงเรียนหรอบ่เปิดเรียนบ่
อ้าวงานเข้าคู่
อืม อืม
เขาไปชุ่มได้สี่โมง แต่ว่าเขา
แต่สิบ่เป็นหยังดอกเขาบ่เอาออกจากงานดอก แต่มาประชุมซื่อๆ
อืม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 
อิหยัง
อืม
โอ้ตาย
<laughs> เรื่องนั้นค่ะอยู่ไส
ที่มาทำเลย
เรื่องพญายกนำแล้วเขาไปจ้ะ
นายไปซื้อเบียร์นะ อิหยังจังหมักว่า
ปิดเครื่องนะ
เออ นี่นี่นี่ไปอยู่ในรถไป
อืม
แต่หม้อทองมีบ่กวด
อืม
เห็นว่าวันหยุดมันเป็นวันเฮ็ดงานยังวะ
ฟังเลยสิฟังเลยสิ
เนื้อคือพลอยดีแต่ว่า
อย่ามาดำที่นี่โอ้ยอย่างัวดำที่นี่โอ้ย
มาดำยังคือแดงแท้
เดี๋ยวบอกวินัยกิน ขอเขาแม่นทองนะ พูด ดูนะ
อ๋อ
โอ้หักเว้ยไปมื้อเช้าก็ได้สามเป๊กได้อยู่รุมพุ่น
อืม
หอนท้องที่ล่ะ
จัดการ
หอนทองวับวับ วับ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 
อืมอย่างนั้นอืมเนี่ย
เกิดมาหยัง
อ่ะแบนน้ำอยู่บ่
คันเทน่าได้ฮะ
คันแท่หน้า
อืม
บ่เป็นแต่ตัวคันแท่หน้าตอนหลังมื้อนี้
บ่บ่
หักอยู่นะถั่วเจียวนั่น
อืม
มามา
อืม แพงหัวเจียวบ่เดี๋ยวนี้
อืม <laughs> โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สีพ่อซ้ำนี่แหละครับ จะได้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ กด subscribe ในด้วยครับ
จับตะไคร้นะครับจับจับจับ
ลาไปก่อนครับวันนี้สุดยอดครับผม บ๊ายบายครับ
วิธียูทูบเบอร์